หลายๆคนก็น่าจะเล่นเกม Resident Evil สี่ Remake และผมกำลังรอคอยภาค ห้า Remake อีก เพราะว่าภาค ห้า เป็นภาคที่ผมชอบที่สุดแล้ว ซึ่ง Capcom นั้นได้ลืมภาคใดภาคหนึ่งไปครับ นั่นก็คือภาค Code Code อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว V E R R แล้วก็ O แล้วก็อะไรอีกวะ N I C A วิโรนิก้าไม่ใช่เวอร์โลนนะครับ ซึ่งภาคนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นภาคที่กวนตีนที่สุดในซีรีส์ Resident Evil เลยครับ ซึ่งประสบการณ์ผมของวันเล่นภาค สาม ต้นฉบับนั่นแหละ ซึ่งเป็นภาคที่มันมากๆเลย แต่รีเมคทำไมมันกากงี้วะ ส่วนภาคศูนย์ก็งันๆอะไม่รู้มีทำหาเลย แต่ไม่เคยเล่นภาคหนึ่งรีเมคนะ ซึ่งสองภาคนี้ผมเล่นไปเรื่อยๆครับ ผมไม่เคยบ่นหาอะไรเลย ยกเว้นพี่กบในภาคศูนย์นั่นแหละ ไม่รู้ว่าทำหาอะไร และแม่งจำได้ไม่ได้ save ด้วย เจอพี่กบเขมือบตาย แต่ภาค Code Veronica นี่จะพิเศษหน่อยครับ เพราะผมจะบ่นทุกทีว่าเมื่อไหร่เกมมันจะจบสักทีวะ ผมรู้สึกว่าภาคนี้มันยาวมากเลยครับ สิบเอ็ด ชั่วโมงกับความทรมานที่ผมเล่น สิบเอ็ด ชั่วโมงจริงๆนะครับ ผมไม่ได้โม้ เนื้อเรื่องนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนจบภาคสามแล้วมั้ง ผมคิดนะ แคร์เนี่ยกำลังตามหาพี่ชายของตัวเองนั่นก็คือคริสสนามแดง คือใน cutscene มันอยู่ในฝรั่งเศสนะ ปารีส แต่โดนจับตัวได้ ทำไมใน cutscene วิ่งเร็วชิบหายเลยวะ แต่ถูกจับตัวมาที่เกาะล็อกฟอร์ด และใช่ครับเกาะนี้ไม่ใช่เกาะแบบคุกธรรมดาครับ เกาะแห่งนี้นั้นเต็มไปด้วยซอมบี้และปีศาจมากมาย ซึ่งเกาะนี้นั้นปกครองด้วยตระกูลแอชฟอร์ด เป็นหาไม่รู้ชอบหัวเราะแบบกวนตีนมาก
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ส่วนในครึ่งเกมก็ให้เล่นเป็นคริส ที่คริสมาได้นี่ก็เพราะว่าอีเมลของลีออน ทำไมลีออนถึงส่งข้อความอีเมลกับคริสได้นั้นเหรอ เพราะว่าลีออนได้อีเมลจากแคลร์แต่ลีออนไม่มาเองครับ เลยส่งอีเมลให้คริสแทนขี้เกียจไป กูมีเมียแล้วเว้ย ถ้าแคลร์หลงรักลีออนผมว่าลีออนอยู่ไม่ถึงภาคสี่หรอก คุณดูสังเกตลีออนดูดิ เวลาเขาคุยกับผู้หญิงอะ
Leon, it's been six hours since our last transmission. I was starting to get worried.
Don't you mean lonely?
ส่วน gameplay ของภาคนี้นะครับ จะเล่นเหมือนภาคเพย์หนึ่งครับ นั่นก็คือแบบ tank control ที่ต้องหันหน้าไปทางใดทางหนึ่งแล้วค่อยวิ่ง ถ้าใครเพิ่งเล่นแบบ tank control เนี่ยผมว่าต้องลำบากหน่อยอะส่วนลูกเล่นใหม่ของภาคนี้ก็คือคุณสามารถเช็คดูของได้ แต่ไม่ใช่การเช็คแบบบอกอธิบายรายละเอียดเฉยๆนะครับ คราวนี้จะเป็นแบบสามมิติเลย คุณสามารถหมุนได้ แล้วคุณก็สามารถกดตุ่มอะไรได้อะไรประมาณเนี้ย อย่าง key item อย่างเงี้ย คุณก็ต้องดูรอบๆว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า ซึ่ง gameplay นี้ผมชอบมากเลย ส่วนระดับความยากของภาคนี้ครับ ไม่มีให้เลือกครับ คือระดับในเกมผมว่ามันเป็นระดับยากของภาคสามคือภาคสามมันมีโหมด Easy Mode แล้วก็ Hard Mode ครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ย ผมแนะนำให้เล่น Easy Mode ในภาคสามเพราะว่า Hard Mode นี่ยากมากเลย พอเล่น Easy Mode เสร็จปุ๊บก็มาเล่น Hard Mode ครับ แล้วคนจะรู้สึกว่าเกมมันหนุกดีว่ะ และนี่คือสิ่งที่วีโรนิก้าขาดไปครับ มันทำให้ผมไม่อยากกลับไปเล่นต่อเดี๋ยวผมบอกว่าที่หลังแล้วกัน ว่าทำไม เรามาพูดถึงความยากของ Code Veronica ดีกว่าศัตรูในเกมนี้นะครับผมว่ามันอึดมากครับอย่างเช่นซอมบี้กากๆธรรมดาเนี่ยทำไมมันอึดชิบหายเลยวะเลยฉากแรกเนี่ยที่ต้องวิ่งหนีซอมบี้ไม่มีอาวุธอะไรเลยครับทำไมมันดักซอมบี้อย่างนี้นะครับ คือใครมันจะตั้งตัวได้ครับในการเล่นครั้งแรกเนี่ยและ safe room ในภาคนี้ครับแม่งมีโคตรน้อยเลยครับ พูดถึง safe room เนี่ย ผมก็ต้องพูดถึงการทำความสะอาดทางเข้าของ safe room ครับ นั่นก็คือเคลียร์ซอมบี้ที่มันเดินเพี้ยนพ่านครับ คุณคิดว่าการเคลียร์ซอมบี้ใกล้ๆ safe room มันจะเป็นข้อดีใช่ไหมครับ เออคุณคิดผิดแล้วครับ เพราะว่าแม่ง spawn ใหม่ครับ คือการ spawn ใหม่นี่ก็ขึ้นกับการเก็บ key item ครับ คือเก็บปุ๊บมีเรื่องปั๊บเลยครับ แล้วกระสุนภาคนี้ครับมีน้อยมากครับ ถ้าเล่นเป็นแคร์เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้หน้าไม้ดีกว่าครับ หน้าไม้นี่ก็ไม่ได้ดีอะไรนักหนาครับ แต่ถ้าเป็นกระสุนระเบิดเนี่ยโคตรดีเลยครับ แล้วกว่าที่ผมจะได้หน้าไม้เนี่ยผมก็ปาไปท้ายๆเกมของแคร์ละแม่งเสือกลืมเก็บ คือผมเล่นครั้งแรกผมไม่รู้ไงมันมีหน้าไม้วางอยู่ ผมแม่งก็ใช้แต่ปืนสั้นปืนสั้นอย่างเดียว คือกระสุนหน้าไม้เนี่ยมีให้เก็บโคตรเยอะเลย ความแรงของหน้าไม้อาจจะกากครับ แต่มันสามารถยิงได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้อง reload ศัตรูในภาคนี้ที่ผมเกลียดที่สุดก็คือไอ้มือยืดๆนี่แหละ แม่งโคตรน่ารำคาญ มันชอบตีในจุดที่เรามองไม่เห็นอะแล้วมันก็ชอบดักตรงหน้าทางเข้าด้วยนะ ขนาดผมวิ่งสำรวจแม่งยังต้องเจอมันอะคือไอ้ฉากสะพานเนี่ยผมแค่ไปดูอีกฝั่งนึงว่ามันมี item อะไรหรือเปล่า แม่งก็ spawn ในสองตัวนี้ออกมา แล้วการดักของศัตรูของภาคนี้แม่งแบบสุดยอดอะกวนตีนนะ ไม่ใช่แบบดีมาก เหมือนเหมือนดักไอ้พวกที่ชอบประหยัดกระสุนอะอย่างเช่นในฉากเนี่ยคือแม่งดักแบบสองตัวอย่างเงี้ยติดต่อกันแล้วคือใครมันจะนึกทันวะ แล้วถ้าคุณจมมูลก็คุณก็กลายเป็นแซนด์วิชอะแล้วทำให้ผมนึกถึงว่าทำไมไม่เอาระบบภาคสามมาไอ้ระบบเคาน์เตอร์อะไรแบบผลักหรือหลบอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เอามาล่ะครับถ้ามันดักอย่างเงี้ยแล้วคือบางฉากเราไม่รู้ว่าให้ทำหาอะไรครับ อย่างเช่นในฉากไอ้สู้กับไทแลนด์เนี่ยครั้งแรกนะมันนึกว่าให้ผมหลบผมมันนั่งลงปุ๊บมันก็ต่อยต่อยต่อย ที่ไหนได้แม่งให้ยิงให้มันล้มตายเออใครจะไปรู้วะ กูอุตส่าห์ประหยัดกระสุนแล้วไอ้ฉากนี้ครับผม spoil เลยแล้วกันคือไอ้ฉากที่สตีฟกลายพันธุ์น่ะ แม่งให้วิ่งหนีเป็นทางตรงแล้วคือไอ้สตีฟแม่งวิ่งเร็วชิบหายเลยครับ วิ่งหนีก็ไม่ทันแล้วมันตีสองทีตายครับผมทนไม่ไหวต้องไปดูพี่บอลฟอร์
Chris, since you're one of my best men, I'll let you handle this.
แล้วถ้าคุณตายเกมนี้มันจะไม่เข้าหน้าเมนูครับมันจะโหลด save ล่าสุดของเราแล้วถ้าสตีฟโผล่มาหรืออะไรเกี่ยวกับสตีฟเนี่ยมันจะมี checkpoint ให้เราครับซึ่งมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากแต่ชิบหายนึกถึงฉากนี้แล้วแบบเซ็งชิบหายเลยกูไม่ได้เอาหาอะไรติดตัวมาด้วยโชคดีที่ผ่านมาได้แล้วบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้รางวัลหาอะไรครับในการสู้บอสโดยเฉพาะพี่หนอนเนี่ยถ้าคุณเล่นเป็นแคร์คุณจะไม่ได้หาอะไรเลยครับฆ่าหนอนไปอะแต่ถ้าเล่นเป็นคริสเนี่ย คือไอ้คนที่คุยกับใครครั้งแรกจะโดนหนอนอมไป อันนี้ผมไม่รู้นะผมทำภารกิจเสริมของมันผมฆ่าหนอนเสร็จผมนึกว่าจะปลดล็อกอะไรไม่อะได้แค่ไฟแช็กเฉยๆแล้วการสำรวจของเกมนี้นะครับเวลาหยิบหาอะไรแม่งซอมบี้ชอบตื่นขึ้นมาทันทีหรือว่ามันเป็นเชื้อของทีวิโรนิกาหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วคนที่วางศัตรูนี่แม่งไม่ได้คิดหาอะไรเลยมั้งมันไม่มีเหตุผลหาอะไรครับว่าทำไมหมามันอยู่ในห้องนี้ได้สิ่งที่สะดวกสบายของเกาะนี้ก็คือลิฟต์ไอ้นี่แหละแล้วบางครั้งไอ้แอนิเมชันเปิดประตูนี่ก็น่ารำคาญครับอย่างเช่นเวลาหัวใจเต้นเนี่ย มันต้องหัวใจเต้นเร็วไม่ใช่เหรอเวลากลัว แต่บางครั้งผมก็ลุ้นชิบหายเลยนะเวลาตอนที่เปิดประตูเราไปเจออะไรบางอย่างแต่ไม่ใช่ครับไปเจอ safe room ผมโคตรดีใจเลยปริศนาของเกมนี้ก็ไม่มีอะไรให้น่าตื่นตาตื่นใจอะไรเท่าไหร่ครับคือไอ้ปริศนาที่ให้กดตุ่มใต้รูปตระกูลแอชฟอร์ดว่าใครเป็นต้นกำเนิดใครเป็นลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้อความบางอันแม่งก็คือไอ้คนเขียนแม่งโง่ชิบหายเลยเอาความลับตัวเองไปใส่ในข้อความให้คนอื่นอ่านไหนว่าเป็นความลับไงถ้าคุณเล่นเกมจบคุณก็ไม่ได้อะไรเลยครับไม่มีความยากระดับใหม่เลยไม่มีชุดอะไรใหม่เลยแต่คุณได้ Battle Game ก็คือเหมือนโหมด Mercenary แหละแต่คราวนี้เวลาจะนับเดินหน้าไปอย่างเดียวครับไม่มีการลดเวลาหรือเพิ่มเวลาแล้วแล้วก็ส่วนไม่มีวันหมดด้วยแล้วโหมดนี้คุณก็สามารถดูแบบ First Person ได้ครับใครว่าว่าภาคเจ็ดเป็นภาคแรกที่ดูแบบ First Person ได้ล่ะแต่บังคับยังเหมือนเดิมยังเป็นแทงเหมือนเดิมการเล็งก็เหมือนกันนั่นแหละครับคือในแต่ละประตูเนี่ยจะไม่ได้เชื่อมต่อกับเนื้อเรื่องหลักครับแต่จะเป็นแบบคือมันไม่ได้สุ่มอะไรเลยคือมันไม่ได้เชื่อมกันนะแต่มันเป็นฉากเดิมๆเดิมๆเล่นกี่ครั้งก็เหมือนเดิมและมีอะไรให้ปลดล็อกล่ะพอเวลาเล่นเคสเสร็จเนี่ยคุณจะได้เคชุดใหม่ซึ่งชุดนี้ไม่สามารถเล่นในเนื้อเรื่องหลักได้ครับแล้วถ้าเล่นเป็นเคสคุณจะได้เวสเกอร์ ซึ่งผมขี้เกียจเล่นไม่ได้เล่นต่อ และการปลดล็อกสตีฟนี่ก็ไม่ใช่ในโหมดนี้ครับ คืออยู่ในโหมดเนื้อเรื่องหลักครับที่เราต้องเปิดกล่อง คือผมไม่รู้ไงมันคือหาอะไร ผมเลยไม่ได้ปลดล็อกสตีฟ แล้วถ้าคุณโหลด save เก่าเนี่ย save ที่เราเล่นจบแล้วนะ มันก็ไม่ได้ถามอะไรว่าเล่นเริ่มใหม่หรือเล่นต่อ มันไม่ได้ถามครับ มันเป็น save ล่าสุดอย่างเดียว และนี่แหละความรู้สึกที่ผมเล่นจบแบบไม่มีหาอะไรให้ทำละ เกมมันก็ไม่ได้หนุกอะไรให้เล่นซ้ำใหม่ ไม่มีอะไรปลดล็อกเลย ผมว่าคนที่เล่นสมัยนั้นคนน่าจะผิดหวังภาคนี้น่าดูอะแล้วผมไม่รู้ว่าทำไมบทพูดเกมนี้มันโง่ๆทื่อๆยังไงก็ไม่รู้
Run, Steve! Shoot him!
Wait! I... I can't!
No, I can't do it! Who did this to you?
That crazy woman.
แล้วนี่ผมสงสัยมากเลย ว่าทำไมเกมสมัยก่อนเนี่ยใน cutscene กับเวลาเล่นมันไม่เหมือนกัน และการแต่งตัวของแคร์ผมบอกเลยเลยว่าเป็นการแต่งตัวที่งี่เง่ามากเลย แต่ผมสงสัยว่าทำไม Capcom รีบรีเมคภาคสี่คือการรีเมคน่าจะรีเมคภาคเก่าๆที่มันแบบบังคับแบบโง่ๆอะที่คนสมัยนี้ไม่สามารถเล่นได้แล้วเพราะว่ามันเกมมันโบราณเกินบังคับยาก เถอะทะ คือภาคสี่ภาคห้ามันก็เป็น tank control นั่นแหละแต่มันบังคับง่ายไงคือมันให้ดูแบบข้างหลังไงเราก็ยิงเองไม่ต้องมาลุ้นว่ามันจะล็อกให้หรือเปล่า แถมเราไม่ต้องหมุนตัวด้วยเราแค่หันอนาล็อกขวาแล้วก็กดเล็ง ถ้า Capcom จะรีเมค Veronica ผมว่าน่าจะรีเมคเหมือน Revelation สองอ่ะคือ Revelation สองมันก็เหมือน Code Veronica นั่นแหละ แต่ในเมื่อรีเมคภาคสี่แล้วอะ gameplay จะกลับไปเป็นเหมือนเก่าก็ยังไงยังไงอยู่นะ ถ้าผสมผสานแบบแอคชั่นอย่างเงี้ย แล้วก็เอาระบบ craft กระสุนมาคือภาคต้นฉบับไม่มีระบบ craft กระสุนนะครับ เราคุณไม่ต้องบ่นว่าภาคห้าโอ้ยภาคห้ากากโอ้ยไม่ถึงจะโจงเลย โอ้ยเล่น Lost Nightmare ดีกว่าโคตรน่ากลัวเลย เหมือนกับเล่น Resident Evil ภาคเก่าๆเลย เออไม่เห็นจะเหมือนเลยครับ คือทั้งเกมตอนหลังๆเนี่ยไม่ให้วิ่งหนีอย่างเดียว แล้วจิลทำไมฝีมือกากอย่างนี้วะคือชาวาอายุยี่สิบสามแต่เตะเวสเกอร์หน้าทิมได้ ส่วนใครจะหา Code Veronica มาเล่นก็ไม่ต้องจำเป็นนะดูพี่บอลฟอไป แล้วคนจบเกมนี้มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเองอะแต่ถ้าใครอยากมาเล่นก็มีใน PlayStation แต่ต้องเป็นโซนสองเท่านั้นนะ โซนฝรั่งถึงจะซื้อได้ คือผมก็เล่นใน PlayStation นั่นแหละ มี achievement ให้ด้วย เลยรู้ไงว่าคนเล่นมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเองอะที่เล่นจบ